ฮะ เก็บผักขี้เหล็กต่อเฮา มีผักขายอยู่พอดี
บ่ใส่ผักขาใส่ ว่ามันแกงหน่อไม้
แซ่บเด้
ผู้ใดพาใส่
พุ่นผู้หนึ่งงุ้มบักหอยอยู่พุ่น
บ่มักแกงใส่หมูอะ
แกงไปเลยเพียวๆ นี่บ่ เก็บผักขี้เหล็กอยู่นะ
บ่มัก ไม่อยาก
แกงขี้เหล็กนะคะทุกคนค่ะ พุ่นหนึ่ง
ระวังเด้อลูก
อ่ะ เดี๋ยวแม่หน่อยลงเล่นด้วย แต่ว่า อันนี้คือเป็นตาแทงตีดีแท้ น้ำไหม โอ้ย โอ้ ระวังเด้อ สิได้พอแกงกำบ่ล่ะ นั่นแหละ อาร์ตหาตรงนั้นแหละ ฮะ อันนี้คือที่นาของเรานะคะทุกคน นาเราเอง
เก็บเตื้อท้องอยู่ข้างล่าง
เออ
ใกล้
ไม่ ไม่ ไม่
ใกล้น้ำ ลงน้ำได้ ลงน้ำไหล
อาร์ตมาเอาอยู่ที่ อาร์ต อาร์ตอยู่นี่เต็มเลยนี่
ทั้งหมดแดงเลยกัน
อาร์ต เดี๋ยวแม่หน่อยจับให้ โอ้ย มันบอกหอยพี่น้อง
อันนี้เราเจอแท็กๆ นะ
นู่นน่ะ เอาบ่
เจอแท็กๆ อะ
อะไรแท็กๆ
ไปชัก
เอ๊ะ เอามานี่ก่อน เดี๋ยวเรามาเอา เบิ่งพญาดอนก่อน เออ แนวสิได้กินคือผักขี้เหล็ก
ของคือว่าเดี๋ยวนี้
อุ้ย เดี๋ยว ไปไม่ได้ กลัวหนาม
คุณไหม ไม่สา
โอ้ ตอนนี้เราอยู่ในป่า ดงดิบ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ เฮ้ย กว่าจะออกจากป่าได้อาร์ต เออ ทุกคนบัดนี้ มดแดงแตกฮังแล้วนะ
ส่วนหย่อนนอน
จ้ะ
คุณเด้หย่อน
โอ้ จะสิได้พอแกง
อันนี้เพีย จะไปเอากระเบื้องก่อนแน่
ไปเรียกเอาแล้วเนาะ
มันบ่ได้ จะเอา
เจเพีย อ๋อ นี่ก็มีแต่เพียตัวกัน
มันก็มีอยู่ บ่มีเพีย เว้ายากเถอะ
เพื่อจะไปมองเห็น อันนั้นอยู่ง่านั้น ตรงนั้น
ไปเก็บเอาสิ
แม่หน่อยดึงขึ้นไม่ได้ แม่หน่อยถือกล้อง
เอาสิ
ไปเอามา มา นี่ตรงนี้นี่ แม่หน่อยเอาขึ้นมาให้แล้ว เฮ้ย เส้นอีหยังนี่ เอางมเร็ว ได้ไหม มาเก็บผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กขึ้นอยู่ข้างสระน้ำ มีทั้งขี้เหล็ก มีทั้งหอยนะคะ พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำ อะไรนะ อาร์ต เราจะเจอแตนไหม
ตรงนี้ไม่หมาน ไม่มี
นี่ไง ไม้ตรงนี้นี่
ไปดึงขึ้นหน่อย
แม่หน่อยมุดไปได้ไหมล่ะ นั่นแหม อยู่นั่นแหม ไปคานมา คานเข้าไป
ไม่หน่อยแหม
คานมา
น้ำเลย
ไปเลยจ้า เราผจญภัยใต้บ่อน้ำ
เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้มีต่อ มีแตน
ฮะ เหรอ ใช่ ทำไมแม่หน่อยมาแล้วล่ะ พี่บิ๊กเอาออกแล้วมั้ง มันไม่มี มันผ่านแม่หน่อยแล้ว นี่ไม้นี่ ใหญ่เลย นี่ ยกขึ้นดู นั่น
ไม่เห็น
ยกขึ้นดูนั่นน่ะ เหมือนงูนั่น
โอ้ นี่
เออ เออ ละ
ไหนเยอะ
เอาขึ้นมาอีก เออ จะโยนลง
วาง วาง
มีไหม
ไม่เห็นเลย ขี้โม้
ขี้โม้อะไร มันจับอยู่นู่นนี่ ใต้ๆ หน่อยนะ
เดี๋ยวเพิ่ง
มีไหม
มีไหม มีตัวนึง
ตัวใหญ่ไหม กินได้อยู่ เออ ตัวใหญ่อยู่
ลงของไปแล้วหนึ่ง เออ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ไหนโชว์ดิ
นี่
โอ้ my god
เฮ้ย
แล้วเราเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะ ตัวใหญ่อยู่นะ
เดี๋ยวจะได้ เราต้องเอาค้อนมาทุบดิ ถึงจะหมาน
ไม่ทุบหรอก เก็บได้เท่าที่เก็บได้แหละ
อุ๊ย แกะได้อะ แต่เรา
นี่ทางนู้น เออ มีไหมใต้น้ำ นี่ดิ
เก็บมา อุ้ย ตัวใหญ่เลย
นี่ไงทุกคน หมดหรือยังนั่น ตัวนั้นใหญ่นั่น อุ้ย ตัวใหญ่เป้งเลย
ไซส์อิ่มพอดีครับ
<laughs> อันนี้อาจต้องเลือกกินลูกนี้ก่อนเพื่อนเลยนะ
ใช่
นู่น ทางนู้นมีไหม ไหน นี่ ตานี้
อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่เพียบเลย
มันอิ่มไง มา นี่ข้างล่างตัวหนึ่ง พูนโอ้โหอาร์ตมีแต่ตัวใหญ่ๆพูนน่ะ
เฮ้ย
โอ้โห ไหนดูดิ
อุ๊ย
ฮะโอ้เสียดายเด้อาร์ต
ตก
ตัวใหญ่นะ
เนี่ย
เออ
อุ้ยไหมอุ้ย
หมดแล้วยัง
ดีเลย มีไหม
หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วก็วางไว้ข้างๆเอามันลงไป เดี๋ยวให้มันเกาะต่อ
เราต้องเห็นด้วย
ไป ไป ไปอาร์ตไปงมต่อ
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นหมาอยู่ทางนี้
จริงเหรอ
ใช่มันได้เยอะกว่า
พญดอนเหรอวังแต่เด้อ
เขียน
บีกว่ามันมีแตนอยู่ดิมันบ่อาจ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะคว่ำนะ
เอาจริงๆมันตก
เอา
เจอแล้วนี่โอ้ไซเล็กจัง
ไปบ่ให้เก็บแกงผักเหล็กอะ
เอาไม่เพี้ย
แกงผักขี้เหล็กใส่หอยไหม
เหรอมันต้องเป็นกะทิหรือเปล่า
ว้าวไม่น้อยได้แล้วในโคนไม่น้อย
ไหนเออ เอา
เราได้จิ๊บจิ๋วเลย
เก็บเอาพระยาดอน
เอ้าบ่ได้เก็บติเจ้าของ
บ่ เอาไปได้ <laughs> เพราะว่ามันจะเปียก เดี๋ยวจะลงเล่นน้ำกับอาร์ตอยู่
โอ้ ชีวิตทำไว้ยังข่อยได้จน
เออ
ที่เหลือให้ผู้คนอื่นทำ
เนาะ
ใช่
เอานมมานี่ดิไม่ถึง
แม่นบ่อาร์ต
นมมา
เอาผมรอให้ถ่ายอยู่เฉย
นมมาพี่นมมาพี่
ให้อาร์ตเก็บมันไปไม่ได้
บอนมมาพี่เออการเก็บนี่
มันไปไม่ได้
ได้ถ้ามันจะไม่ได้บอกให้โน้มมาก็โน้มมาสิ
เก่งเก่งดีเนาะอาร์ต
มันได้ไหมล่ะนั่น
โอเค อาร์ตมาโชว์หอยหน่อย
นี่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 ฮะ
เรามาโชว์หอยหน่อยดิ
เดี๋ยวอันนี้ละ
บอกให้ทำก็ทำสิ
โอ้ได้หอยเยอะอยู่เด้อทุกคน
ครึ่งถ้วย
ได้ถ้วยหนึ่งแล้วแล้วก็ได้ผักขี้เหล็กนะคะขอบคุณทุกคนค่
มดแดงเลยหอย ไป
เมื่อกี้เราผมว่ายไปฝั่งนู้น
ะ อาร์ต
เฮ้ย